จะจะอื้อชอบมากนะคะ เอส พี เอฟ ตรงเนี้ยมันก็จะไม่เท่ากันนะ มันสามารถลดได้แบบครึ่งๆเลยนะ ฉันไม่ได้มาเล่นๆ ฉันมาเพื่อแบบทำงาน Nice to meet you สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับคำพูดเปิด Channel แบบใหม่ๆนะคะ เพราะว่าจิ๊บจะมาเปิดซีรีส์ใหม่แกะกล่องนะคะ นั่นก็คือซีรีส์ Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักเธอ จิ๊บจะรวบรวมแบรนด์ต่างๆนะคะ ที่ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นแบรนด์ที่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากในตลาด หรืออาจจะแบบสมมติว่าเป็นแบรนด์ที่จิ๊บไม่ได้รู้จักคนเดียวก็ได้ เออว่าไปนะคะ คือจิ๊บก็ยังเป็นช่องเล็กๆเนาะ voice ของเราก็อาจจะเล็กๆหน่อยนึง แต่จิ๊บก็รู้สึกว่าให้ช่องตัวเองนะคะ แบบให้เสียงแบบ give voice to อาจจะเป็นแบรนด์ใหม่ๆ หรือว่าเขาอาจจะมีมานานแล้วแต่จิ๊บยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขา underrated หรือเปล่า เอาเป็นว่าเรามาเริ่มที่แบรนด์แรกของซีรีส์นี้เลยนะคะ นั่นก็คือ myter นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์น้องใหม่แกะกล่องเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็แบบเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะคะ แล้วเขาเปิดตัวมาเรียกว่า <laughs> ค่อนข้างกล้าหาญนะ เพราะว่ามาทีเดียวนะคะ คือมีสี่ product แล้วเป็นสี่ตัวที่ไม่ใช่เป็นแบบ category เดียวกัน ส่วนตัวจิ๊บเองอ่ะจิ๊บก็เคยบอกเพื่อนๆมาตลอดเลยว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ มันก็คือมีอะไรไม่มาก ล้างหน้า moisturizer แล้วก็ sunscreen นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็มีทั้ง สาม ตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวที่เขาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเซรั่ม ซึ่งจิ๊บก็มองว่าเออ มันก็ตอบโจทย์นะ อย่างแรกที่จิ๊บชอบนะทุกคน คือจิ๊บรู้สึกว่าชื่อมันน่ารักอะคำมันน่ารักอะคือแบบจิ๊บจะอื้อชอบมากนะคะภาษาอังกฤษอะมันเขียนมาดูอินเตอร์หน่อยนะ มันก็จะแบบ myter ใช่ป่ะ แบรนด์มันอ่านว่ามีเธอนะคะ คือแบบมันมีเธออยู่ข้างๆ อ่ะงั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ anti acne foaming facial cleanser นะคะจิ๊บจะขอดูโพยนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าจิ๊บอยากจะ make sure ว่าเราอะได้แบบเหมือน cover ทุกเรื่องที่เราอยากจะ cover ตัวนี้เขามีสารสกัดที่ทางแบรนด์เขาชูโรงมานะคะ ตัวแรกก็คือ Inna Calm นะคะ ที่จะเป็นตัวแบบช่วยในการฆ่า แล้วก็ควบคุมการเจริญเติบโตของแบบเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว Orange Oil นะคะ ช่วยในการลดการอักเสบ ลดการระคายเคือง แล้วก็ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยค่ะตัวที่เรารู้จักมักจีกันดีอยู่แล้วนะคะ Centella Asiatica นะคะเขาจะเน้นเรื่องของการแบบสมานแผลแล้วก็ดูแลพวกเรื่องรอยต่างๆนะคะ มีคาโมไมล์นะคะที่ช่วยในการลดการอักเสบ ลดการแพ้ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะการระคายเคือง พวกโฟมล้างหน้าเอาจริงๆอ่ะจิ๊บไม่ค่อยหวังมากกับการที่มันจะมาทำอะไรเยอะแยะ นอกจากการทำความสะอาดผิวมันอยู่บนหน้าของเรา มันอยู่แป๊บเดียว ถ้าเพื่อนๆล้างหน้าแบบถูกวิธีนะคะ คือไม่ล้างให้มันแบบ stripping เกินไป เพราะฉะนั้นพวกสารต่างๆที่ใส่เข้ามาเพื่อทำเรื่องอื่นนะคะ นอกจากการทำความสะอาด เช่น ลดรอยแดง ผิวสว่างขึ้น พวกลดสิวอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยทำงานได้มีประสิทธิภาพเท่ากับการที่อยู่ในรูปแบบของสกินแคร์อื่น อย่างเช่นเซรั่มหรือมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ ที่มันอยู่บนหน้าของเรานานกว่านะคะ ไม่ได้ต้องดูตัวที่มีคำเคลมมากมายนะคะ แต่ให้ดูตัวที่ หนึ่ง คือไม่ทำให้หน้าแห้ง สอง ก็คือทำความสะอาดได้ดี ประมาณนี้มีอยู่ สอง อย่างนะคะ ที่แบบส่วนตัวจิ๊บจิ๊บมองหาในโฟมล้างหน้านะคะถือว่ามันเป็น hero product นะคะของแบรนด์นี้เลยทำความสะอาดผิวได้ดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนอยู่ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ เขาอะสามารถเป็น second step ของ cleansing ได้ดีนะคะเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆทุกคน อุ้ยอุ้ย หยดออกมา น่าจะมาจากเจ้าตัว Orange Peel นะคะ เพราะมันกลิ่นคล้ายๆกับส้มแบบสะอาดสดชื่นนะคะสำหรับโฟมล้างหน้าจิ๊บขอแค่ สอง อย่างก็คือ หนึ่งทำความสะอาดที่ดีนะคะ สอง ก็คือทำให้ผิวของเราไม่แห้งออกไป แล้วทั้ง สอง อันเนี้ยก็คือตอบโจทย์ได้ในตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปที่จิ๊บจะพูดถึงนะคะก็คือตรึง Anti Acne Serum นะคะ เป็นเซรั่มสำหรับคนเป็นสิวเลยโดยเฉพาะนะคะ มีสิ่งที่เรียกว่า บี ซี เอ็กซ์ ซี เอ นะคะ ต้านแบคทีเรียนะคะ ลดความมัน บรรเทาอาการบวมแดงและต้านอนุมูลอิสระ มีสารสกัดนะคะ ชื่อ เอ ซี เน็ต นะคะ ช่วยในการควบคุมแล้วก็ลดความมันบนใบหน้า แล้วก็ลดเชื้อสิวด้วยนะคะ มีลูกหลักของเรานะคะ Salicylic acid นะคะ คือจะพูดถึงเขาบ่อยมากนะคะ ก็คือ basically เขาเป็นตัวที่ช่วยในการลดความอุดตันในรูขุมขนแล้วก็ช่วยในการผลัดเซลล์นั่นเองนะคะ เขาอะมี niacinamide แล้วก็ Centella asiatica นะคะ ขึ้นมาเป็นอันดับ สอง กับ สาม นะคะใน ingredients list นะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะจิ๊บก็ไม่รู้ว่าเขาใส่มาในปริมาณที่เท่าไหร่นะคะ พวกปริมาณของอะสมมติอย่าง niacinamide อะปริมาณต่างกันอะมันก็จะสามารถช่วยในเรื่องที่แบบต่างกันได้นะคะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นประมาณนี้ทุกคน เห็นไหมมันไหลแบบจุกๆๆๆเลยเนี่ย คือถ้าเพื่อนๆดมกลิ่นอะค่อนข้างออกสมุนไพรสมุนไพรเลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวจิ๊บจิ๊บเป็นคนที่ชอบกลิ่นแนวนี้ มันเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกแบบเหมือนความเป็นยา ฉันไม่ได้มาเล่นๆ ฉันมาเพื่อแบบทำงาน มันจะยังมีความแบบหนึบหนึบผิวหน่อยนึงอะคือมันไม่ใช่ความหนึบหนึบผิวแบบหนักหน้านะคะ แต่มันจะเป็นความหนึบหนึบผิวเหมือนแบบเหมือนมีฟิล์มแบบมาเคลือบผิวอย่างเงี้ย มาใช้ช่วงที่จิ๊บแบบมีสิวผดเล็กๆนะคะ ขึ้นตามแบบหน้าแก้มอย่างเงี้ยทุกคน เบื่อมากเลยจิ๊บแบบมีสิวประเภทนี้เยอะมาก แต่ว่าพอใช้ตัวนี้นะคะจิ๊บก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น ปกติสิวเราจะหายอะเออมันเร็วขึ้นนะคะ จิ๊บไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวจิ๊บเป็นนะคะ ก็คือพอทาไปค่ะ ส่วนอื่นบนใบหน้าคือมันสบายมากไม่รู้สึกอะไรเลยนะ แต่ว่าตรงประมาณปีกจมูกเนี่ยทุกคนจะรู้สึกแสบๆหน่อยนึงนะคะ แต่มันเป็นความแสบที่แบบแสบแป๊บเดียวนะไม่ใช่ความแสบที่เราแบบ <gasps> ฉันจะต้องแบบรีบไปล้างหน้าเดี๋ยวนี้หน้าจะแดงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะจิ๊บก็เออโอเคยิบยิบมันแบบคงทำงานอยู่อะไรมาเนี้ยแต่ว่าก็บอกไว้ให้เพื่อนๆรู้เฉยๆนะคะ เรามาที่ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือตรึงตัวนี้คือตัว moisturizer ของเขานะคะ ตัวนี้นะคะสารสกัดที่เขาชูโรงนะคะ ก็จะมีตัว aquacacteen นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากกระบองเพชรเม็กซิโกนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ลดการระคายเคือง มีโซเดียมไฮก็คือ basically ไฮยานั่นแหละทุกคน มันก็คือเป็น humectant นะคะ เขาอาจจะช่วยในการดึงน้ำรอบๆของผิวนะคะ มาเติมให้กับผิวเรานั่นเองนะคะ Cell Sphere Technology นะคะ นวัตกรรมเดียวกับ Time Release นะคะ ก็คือจะค่อยๆ ปล่อยสารออกมานะคะ ถ้าให้รีวิวตรงๆเลยนะคะ จิ๊บชอบเขาน้อยที่สุดถ้าเทียบกับตัวที่จิ๊บมีอยู่ตรงหน้านี้นะคะ คือเดี๋ยวจิ๊บให้เพื่อนๆดูเนื้อเขาก่อน ตัวนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจิ๊บลองเกลี่ยให้ดูนะคะ ยังรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นอยู่ข้างบนมากกว่าที่จะแบบฟุบซึมเข้าไปเลยนะคะอ่ะจิ๊บให้ดูเพื่อนๆเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นปะอันนี้คือจิ๊บไม่ได้มีอะไรอยู่บนผิวนะ ส่วนตัวจิ๊บอะจิ๊บรู้สึกว่ามันจะมีความแบบไม่ได้ซึมเข้าไปในผิวง่ายขนาดนั้นนะคะ มันต้องใช้ความตั้งใจในการเกลี่ยหน่อยนึง ถ้าสมมติว่าเราทาเยอะทีเดียวอะมันจะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นทุกคนแบบ get ปะ แต่ว่า <laughs> คนละสีเลยเนี่ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ ค่อยๆ layer เขานะคะ ปัญหาเนี้ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น จิ๊บก็เลยแบบยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเป็นแบบ the next best moisturizer สำหรับจิ๊บนะคะ เห็นปะมันขาวอีกแล้วอะเรามาที่ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือตรึง sunscreen ของเขานะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ plus พี เอ plus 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 นะคะ สารฮีโร่ของเขานะคะ Pollustop เขาจะมาเคลือบปกป้องผิวนะคะ คอยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะ ก็มี Lingo Stem นะคะช่วยในการป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูผิวจากรังสี ยู วี แล้วก็ ไอ อาร์ นะคะ เขาบอกว่าเป็น acne prone skin เนาะส่วนใหญ่ที่เป็นสิวส่วนใหญ่เขาจะแบบใช้พวก physical sunscreen นะคะจิ๊บก็เลยอ่ะแปลกใจหน่อยนึงว่าเขาใช้ chemical sunscreen ไม่ใช่บอกว่ามันใช้ไม่ได้นะ แต่ว่ามันแค่แบบในหัวมันไม่ได้แบบลิงก์ไปทันทีว่าแบบอ๋อ acne chemical มันเกลี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะคะ และที่สำคัญเลยคือเขาไม่ leave white cast นะคะ ก็เออ มันก็คือ chemical sunscreen เนาะ จิ๊บมี love hate relationship กับ sunscreen ตัวนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่า hate ก่อนแล้วค่อย love เออ มันก็แบบ happy ending นะ คือจิ๊บแบบเป็นคนที่เน้นย้ำมากเลยว่าเราอ่ะจะต้องใช้ปริมาณกันแดดนะคะ ที่มันเพียงพอทุกคนเข้าใจปะอย่างน้อย สอง ข้อนิ้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์เอาถ้วยตวงมาตวงนะคะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ คือการใช้ปริมาณกันแดดให้มันเพียงพอมันสำคัญมาก เพราะว่าการที่เราใช้ปริมาณกันแดดนะคะ ไม่เท่ากับที่ปริมาณที่เขาใช้ในการทดลองในห้องแลบอะ เอส พี เอฟ ตรงเนี้ยมันก็จะไม่เท่ากันนะ มันสามารถลดได้แบบครึ่งๆเลยนะ มันก็เลยเป็นปัญหาของเจ้าตัวนี้นะคะ ตอนแรกที่จิ๊บใช้อะจิ๊บแบบปืบไปเลยแล้วระหว่างวันอะสิ่งที่เกิดขึ้นอะมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า peeling ค่ะ การที่ผิวของเราอะมันจะคล้ายๆกับเป็นขุยลอกออกมา มันจะเกิดจากความที่สกินแคร์ของเราอะมันไม่ได้ซึมแบบ get ปะมันผสานกันไม่ดีแล้วมันไม่ได้ซึมลงไปในผิวได้ดี คือจิ๊บอะอยากรู้ว่าถ้าเป็นคนที่แบบปกติสุดๆ แบบ basic user สุดๆอะทุกคนที่ไม่ได้มานั่งแบบละเมียดละไมสกินแคร์เหมือนจิ๊บอะใช้งานแล้วเป็นยังไง ซึ่งน้องสาวจิ๊บอะลองใช้ แล้วเขาก็เกิดอาการเหมือนเดียวกัน ก็คือเกิดอาการ peeling เหมือนกันนะคะ จิ๊บก็เลยลองวิธีใหม่ พอจิ๊บมาเปลี่ยนเป็นวิธี layer อะอ้าวมันดีเฉยอะ มันเหมือนกับว่าพอเราลงไม่เป็นแบบไม่ถูกจริตเขาอะเขาก็เลยแบบทำงานได้ไม่ดีเท่าที่เขาควรจะทำงานได้ เราจะต้องรู้แหละว่าปริมาณทั้งหมดที่ควรจะลงอะควรจะลงเท่าไหร่ แต่จิ๊บจะค่อยๆแบ่งลง สมมติจิ๊บจะลง layer แรกก่อน แล้วก็ทาทาทาตบตบตบให้มันซึมเข้าไปสู่ผิวนะคะ และจากนั้นจิ๊บถึงจะลง layer สองแล้วก็ทาทาตบทำอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะแบบทั้งหมดในปริมาณที่เราควรจะใช้อะเข้าไปอยู่บนหน้าของเราจิ๊บก็เลยบอกว่ามันเป็น love hate relationship ของจิ๊บอะคือจิ๊บ love มากกว่า hate อะใช้คำนี้ก็แล้วกัน พอทาไปแล้ว finish เอยอะไรเอยอะค่ะ จิ๊บรู้สึกว่ามันเบาสบายผิว มันไม่เหนอะหนะระหว่างวัน มันควบคุมความมันได้ดี น้องสาวเราที่เป็นคนผิวแห้งกว่าเราใช้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาว่าแบบหน้าแห้งลอกอะไรประมาณนี้นะคะอ๋อและอีกอย่างนึงจิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหน่อยนึงนะ คือจิ๊บรู้สึกว่าเจ้าสี่ตัวนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อให้มันทำงานด้วยกันได้ดีจิ๊บก็ลองใช้กับสกินแคร์อย่างอื่นเพราะจิ๊บอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆที่แบบซื้อไปแค่ตัวเดียวแล้วจะรู้สึกยังไงอะไรพวกเนี้ยคือส่วนตัวจิ๊บรู้สึกว่าโอเคมันก็ทำงานได้ดีนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ทำงานได้ดีเท่ากับการที่มันใช้กับตัวของมันเอง ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาย่อมเยานะคะ คือแต่ละอันอะราคาหลักร้อยนะคะ อาจจะมีแบบ hit and miss บ้าง แต่ว่าส่วนตัวจิ๊บ ชอบนะคะอ๋อแล้วจิ๊บใช้ก็คือไม่มีอาการแพ้เลยนะคะ ทั้ง สี่ ตัวเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจิ๊บให้เป็น Hero Product นะคะ เขาอะติ๊กทุกอย่างที่จิ๊บอยากให้ติ๊กสำหรับโฟมล้างหน้าเลยนะคะสองตัวนี้จิ๊บให้เท่ากันทุกคน ตัวนี้นะคะจิ๊บรู้สึกว่าเป็นเซรั่มที่เขาบอกว่าช่วยในเรื่องสิว ซึ่งจิ๊บก็แอบเห็นผลนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะต้องมีแบบ learning curve หน่อยนึงคือตอนนี้จิ๊บก็ชอบเขาแล้วก็แบบ reach หาเขาบ่อยๆ ก็จะไปแล้วนะคะกับ อี พี แรกของ Nice to Meet You นะคะ แล้วเดี๋ยวจิ๊บจะใส่ช่องทางการติดต่อของ myter ไว้ข้างล่างใน description box ด้วยนะคะ สิ่งที่จิ๊บพูดไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบสวยหรูทุกข้อนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้พูดด้วยแบบความตั้งใจจะจับผิดหรือว่าแบบ malicious intention อะไรประมาณนี้ค่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกตัวที่จิ๊บไม่ชอบมันจะไม่ดีหมดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ผิวของเราแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะคืออย่างน้อยแค่อยากจะบอกว่าเออสู้ๆต่อไปนะคะ รู้ว่าการทำแบรนด์ใหม่อ่ะมันเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าก็ <laughs> ทุกคนจะต้องเริ่มจากอะไรสักอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินหน้ากันต่อไปนะคะงั้นวันนี้นะคะจิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยมันหยดออกมาไปแล้วนะ โอเค คือเนื้อของเขานะคะ โอ้โอ้คือไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะโอ้มันออกมา คือเนื้อของเขานะคะจะ